ต้อนรับผัวใหม่เข้ามาเด้อ บุ๋ม ปนัดดาเปิดศักราชใหม่ประกาศลั่นต้อนรับผัวใหม่เข้ามาเด้อ นักแสดงพิธีกรแนวหน้าของเมืองไทยอย่าง บุ๋ม ปนัดดา วงศ์ผู้ดี ที่นอกจากจะสวยแล้วทั้งยังมีความสามารถยังเป็นสาวแกร่งขวัญใจของใครหลายๆคนอีกด้วย และถึงแม้ว่าจะโหมงาน เจ็ด วันอย่างหนักนะครับ แม่ปุ๋มก็ไม่ปล่อยให้ตัวเองดูโทรมหรือว่าแย่เลย เพราะหมั่นออกกำลังกายตลอดจากน้ำหนัก แปดสิบห้า กิโลกรัม จนปัจจุบันดูแลตัวเองกลับมามีหุ่นแซ่บอวบอั๋นได้เหมือนเดิมแล้วจ้า และล่าสุดแม่ปุ๋มก็ได้โพสต์ภาพยิ้มรับศักราชใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมแคปชั่นเด็ดๆว่า อะไรไม่ดีขอจงหายไปต้อนรับผัวใหม่เข้ามาเด้อ ถ้ายังไม่รู้ว่าชีวิตจะทำอะไรต่อไปจะสู้ไปยังไง ก็แค่ก้มหน้าแล้วเดินต่อไป เมื่อถึงเวลาเราจะเจอทางออกเอง แต่เราต้องเดินและสู้ก่อน แฮชแท็ก บุ๋มเชื่อแบบนั้น งานนี้บรรดาแฟนๆ ต่างเข้ามากดไลค์ถูกใจกันรัวๆ เอาเป็นว่าปีนี้แม่ปุ๋มจะมีข่าวดีเรื่องหนุ่มๆหรือเปล่า รอติดตามลุ้นกันต่อไปนะจ๊ะ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน